สวัสดีครับคุณจุนครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอเค คุณจุนครับ วันนี้มากับเรื่องคุณไสยอำมหิตปลิดชีพ
ผมก็บอกว่าผมผมอยู่เมืองไทยนะ ผมไม่สามารถไปช่วยอะไรได้ แล้วเดี๋ยวอาถ่ายแล้วส่งไปให้ดู ผมแทบอยากโยนโทรศัพท์ทิ้งเลย
อืมมันเป็นยังไงพี่จุน
คือเขานั่งท่าเดิม นั่งท่าเดิมแต่คราวนี้เริ่มที่จะกัดเล็บมือแล้วเริ่มที่จะกัดเล็บมือ แล้วไปไปมาก็เปลี่ยนมานั่งเป็นขัดสมาธิแล้วก็เอามือจับเท้าขึ้นมา แล้วแทะ เล็บเท้า เดินมาปุ๊บนั่งยองๆตรงหน้าตู้เย็นแล้วเปิดตู้เย็นหยิบไก่ออกมา ไก่ที่เป็นไก่สดนะครับ หยิบมาแทะหยิบมากินมาดึงมาทึงจนแบบพอกิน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 เสร็จปุ๊บแล้วก็โยน แล้วก็ไปหยิบเอาปลามา ปลาที่ยัง ยังไม่ได้ทำสุกอะ เอามาแทะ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 แล้วก็โยน แล้วก็หยิบพวกอาหารของคาวหยิบออกมาแทะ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 กินกินกินแล้วก็โยนเกลื่อนกลาดเต็ม เต็มห้องครัวไปหมด แล้วก็เอาเท้าขึ้นมากัดเล็บกัดเล็บกัดเล็บแล้วก็กัดส้นเท้าไปกัดกัดสันเท้ากัดไปกัดมาแล้วก็กลับไปนั่งท่ายองๆเหมือนเดิม โยกตัวโยกตัวพร้อมกับพึมพำประโยคเดิม พอแล้วพอแล้วพอแล้วฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้วจนกระทั่งผ่านไปหลายวันอาก็โทรมาอีกว่า ไม่ไหวแล้วนะหนักแล้วนะ ผมก็เลยถามทำไมอ่ะมันคือมันเป็นพฤติกรรมเดิมๆวนซ้ำๆเดิมๆอาคิดว่าต้องเอามดกลับเมืองไทยแล้วล่ะผ่านไปผมก็รอทุกวันรอทุกวันนับวันรอนับวันรอปรากฏว่าประมาณวันที่ ประมาณวันที่ยี่สิบหกอาโทรกลับมา บอกว่าเธอมดคงกลับไม่ได้แล้วล่ะถ้าจะกลับอ่ะ ก็คงกลับได้แค่รูปนะ
ฮะ
เก็บไว้เป็นความทรงจำร่างของมด ต้องเอาไว้ที่นี่นะเป็นคลิปที่ผมเห็นแล้วผมสะเทือนใจ และผมแทบนั่งร้องไห้เลยก็คือว่าเป็นภาพที่มด นั่งอยู่ในห้องตัวเอง แล้วเอาช้อนส้อม ทิ่ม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 อารมณ์เหมือนเหมือนทำทำหมูกรอบอะ เสียบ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  ตั้งแต่บริเวณช่องท้องไล่มาเรื่อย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 จนมาถึงบริเวณลำคอ
โอ้
แล้วก็หงาย หงายไปเลย นั่นคือเสียส่วนเรื่องของแฟนมด อาก็สะเทือนใจ
อ้าว
ผมถามกลับเลยมันเกิดอะไรขึ้นครับพอกู้ภัยมาเสร็จปุ๊บ ambulance มาเสร็จปุ๊บเปิดบ้านเข้าไปปั๊บสิ่งที่เห็นคือแฟนของมด เขาไปแขวนตัวเขาเองอยู่บนราวบันไดที่ขึ้นชั้นสองโดยที่นิ้วนางข้างซ้าย ใส่แหวนแต่งงาน แล้วบ้านหลังนี้เขาจะเอาไว้เป็นเรือนหอของเขา